ผมก็ทำการสั่งท่อไปนะครับเราในห้องก็จะเจอของนักมวยผมกำลังตัดคลิปมันแบบทำเก๊กเอาหน้าไว้งั้นแหละใช่ไหมน้องชาย ยืดเอาเบิ้งดูดิยังอ่ะแมงมึงทอระบังไฟวะแมงพี่เงาแมง ยังไม่ได้จูนเลยนะทุกคน
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไป ไม่เหมาะสำหรับเด็ก และไม่เหมาะสำหรับนายกหัวโขไม่เหมาะสำหรับใครเลย อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อดิบ เฮ้ย นี่ดิบมึงไปดูคลิปกันดิไอเด็กโง่
โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับทุกคนครับผมนะอยู่ผมทุกคนครับ เนี่ยนี่ MARKERz ทุกคนครับผมนะก็ในวันนี้นะครับผมคือแบบก็แบบว่าผมก็ทำการสั่งท่อไปนะครับทุกคนครับซื้อเนี่ยผมสั่งท่อไปนะครับผมนะเป็นท่อสำนักหนึ่งนะครับผมซึ่งเขาไม่ได้จ่ายผมครับผมก็ไปหาซื้อมาของผมนี่แหละทุกคนครับเพื่อจะเอามาใส่ซูเปอร์บลูทุกคนครับดูดิเนี่ยผมจะเอาซูเปอร์บลูไปนี่ด้วยไปแก้ด้วยคือน้ำมันรั่วออกมาครับตรงปลายเบรกผมอ่ะมันซึมออกมาเดี๋ยวจะไปแก้ด้วยก็ใส่ท่อด้วยแก้ด้วยเดี๋ยววันนี้ก็ว่ามันถึงเร็วอยู่เลยเพราะวันนั้นกูสั่งไปมันบอกว่ารอประมาณ7 วันนะครับว่ามันส่งธรรมดาไงไม่ส่งแบบ EMS ทุนครับแต่วันนี้หามาประมาณ2 วันทุนครับได้แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา inbox ดูมันเป็นท่ออะไรนะ inbox มัน unbox ทุนครับให้ดูว่าท่ออะไรครับผมที่ผมสั่งมาโดนนะก็คือท่อเนี่ยผมใส่สั่งซูเปอร์บลูอย่างเดียวเลยนะครับผมนะแบบเอาไว้แบบขับสวยๆเฉยๆแต่ว่าอีกท่อนึงผมสั่งมาคือแบบสั่งทำเฉพาะลูกดีเลยทุกคนครับมาดูนะครับมาดู อันนี้ก็เป็นโครงดีมเหมือนที่เรารีวิวกันไปทุกคนครับโครงดีมแล้วก็แบบหลายๆอย่างรีวิวไปหมดละเดี๋ยวไปดูท่อก่อนดูตามมาก็เข้ามาในห้องดูเราก็จะเจอนี่ผมเป็นบักโควิดนะครับผมนะนอน
โควิดแกมาเกมากุย
ตอนในห้องเขาจะเจอบอกนักมวยผมกำลังตัดคลิปมันแบบทำเก๊กเอาหน้าไว้งั้นแหละใช่ไหมน้องชาย ถ้ามันนักมวยสอบกูขึ้นเลยนอกเลยกูเคโอตัวรับนี่ครับผมจะเป็นพ่อรุ่นครับมาดูเอ้แต่ความจริงมันคือขนาดกูเพื่อนนี่แหละเขาไม่เอากูมาแกะข้างนอกกันนี่ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนครับดูดิสั่งมาเอาไม่มีมีดเอาไปเอามีดไปเราทุกคนครับไป What the fuck ไอ้อย่างนี้อย่างทำอะไร
เป็นเงาเนาะ
ฮะ ไอ้เงี้ยวเงี้ยวเสร็จ สุดยอดของน้ำมีก็เป็นยังไง
มี เนี่ยแต่ไรล่องลงอะไรมา
ยังสาร
อ่ะแล้วแต่เจ้าขันโอเคมาผมมาครับผมแกะท่อลงครับดูครับผมดูสำนักเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าพอแล้วพอแล้วมันเลยฮะ แกะท่องคนรวย เออ แกะมาคนรวย
เอาใจ
ไอ้สินะ เลยตาไก่โซ่ไปตานะมันคือปูดปะ มันคือปูดขึ้นปูดขึ้น มาผมก็นี่ก็เป็นสำนักของหนูแหละแต่ก็มาแกะแล้วคือไม่ได้จ่ายนะครับผมแต่ว่าหนูถ้าอยากเข้าก็เข้าได้นะคือส่งมาคือผมสั่งเลยนะสั่งมาเลยนะทุกคนครับคือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้มาอาทิตย์กว่าครับผมก็ส่งมาแล้วทีนี้ตอนแรกอะก่อนที่จะส่งมาทุกคนครับมันไม่มีรอยนะทีนี้พอพี่แกถอดแล้วน็อตแม่งไปสีกับอันท่อแม่งเป็นรอยเลยทุกคนครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสทุกคนครับนี่ครับมาดูกันทุกคนครับ เอาเบิ้งดูดิยังไงแมงมึงถอดระบังไฟปะแมงพี่เงี้ยแมงเนี่ยไอ้ดูนี่ดูดิโอ้ดูปลายมา การแพ็ค ที่โคตรเฟี้ยวมีโควิดป่ะนี่
หาผ้ามันด้วย
ดูครับดูดิดูคอดิ หนูนะครับผมรสชาตินี่จะมีโควิดเอาไหมกูเนาะแม่มึงเลยวะ
แล้ว
เอาหอคือแต่ว่า
ใส่ดูเลย
หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกูแล้วก่อนโอ้ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น นี่ไงเพื่อน รอตอนเขาถอดแม่งโคตรเจ๋งเลยแต่ว่าตอนอันถ่ายดูตอนคอกันไหมแม่งไม่มีเปิดแฟลชดูไม่มีอะไรเลยเนียนกิ๊บเลยแต่แม่งเป็นตอนนี่ดูดิเขาใช้มาประมาณ3 วัน 4 วันนี่แหละเขาใช้มาเป็นตัวแทนที่ว่าขายเอามาเลย ดูครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการพ่นสีให้ดูทุกคนครับเป็นไรนี่หนู เป็นดอก
อะไร
ถ่ายคลิปได้เนี่ย
โอ้ยมาคิด
เบิ้งบังไฟ
กูลงไปอีกละ
ดังให้ได้ยินหนูอะไรอ่ะ มีแล้วบังไฟไฟพญานาค
เอาพญานาค
เพราะถอดอย่างเฟี้ยว
เฮ้ย
นั่นยัง
ขอโทษ
บอกว่ามึงกี่ห้องยังวะ บางอันนี้ไม่เคารพยูทูบเบอร์วี โอ้รุ่นใหม่ๆอยู่เลยนี่ว่าเดี๋ยวผมไปใส่รถก่อน ผมไปเอาท่อใส่นู่นครับโคตรแมนตอนนี้แม่งเสียงดังๆครับเสียงหมาดังเอาเว้ย เอาเว้ย มานี่ดู มานี่ พ่อแม่ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเจอกันที่ร้านเยอะด้วยครับ มึงว่าเราดีว่ากูซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้น
ฮะ 200
เออใช่ ต้องเฮ้ยเอาลงมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปแขนไปแขน
เอ้ย
เร็ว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 
เดี๋ยวกันดี เออต้องงี้เพื่อนเอาจากการ let's go ใส่เลยไม่ได้หลอกลอกให้พ่นสีใหม่ก็ได้นี่เราซื้อเป็นมือสองนะทุกคนนะทอนไปเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาเข้ามา มันน่าจะเป็นคอของมันเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม ฮะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บมันดัดได้ป่าวนี่เดี๋ยวนะโคตรแมง มาตรงละหอมแล้ววะได้ จับยังไงวะ เออยั่ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคลิปมาพ่นสีทุนครับเอาไปพ่นสีเห็นไหมก็ของเก่าใช้ไม่กี่วันทุนครับผมเลยชอบไงแต่มันมีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรทุนครับค่อยพ่นเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เราก็ไอ้ตัวตะกล้องได้แล้วเราซื้อมา 3,000 ที่จริงเราซื้อมาแค่ 2,000 ทุนครับไอ้จ๊ะ <laughs> หมุนไหนวะเอาละครับก็ให้เจเกเตอร์ซีหมุนทุนครับอันนี้แน่เด้อจะมาฟังเสียงท่อจะเป็นไงทุนครับผมนะ ในระดับนี้ลองดูครับผมสตาร์ทรถดูฟังเสียงก่อนนะ Nope. เออเสียงนุ่มๆอยู่เลยได้อยู่ลองเปลี่ยน ยังไม่ได้จูนเลยนะทุกคน เราต้องมาจูนก่อน
2 hours later.
จอดไหมวะ
ฮะ
จอดวะ
เรื่องนี้เปิดอะมันเปิดเลย
น็อตไม่มีเลย
มันไม่มีน็อต เดี๋ยวกู
นี่มีน็อตตรงนี้อยู่นี่
ก็ได้อยู่แต่ยังไม่สะใจว่ะไม่หมายถึงเสียงท่อหมายเวลาพุ่งรถอ่ะ
ความเร็ว
มันได้แบบปื้นมาไหนวะ
มึงดูอะไรมึงนี่
เออใช่กูว่าอยู่มันว่ามันแม่งมันวิ่งไม่ออกวะ
มึงดูยืนหลังคู่ด้วยไอ้เหี้ย
2 hours later.
คลิปหน้าเดี๋ยวมาพ่นท่อใหม่ดูครับอันนี้คือเราซื้อมือสองมาครับผมท่อราคาก็ไม่ได้ถือว่าแพงขนาดนั้นนู่นครับผมก็ต่ออย่างเดียวครับมันก็ซีต่ออย่างเดียวนะผมนะก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปคลิปหน้าแล้วกันส่วนโครงดีมเดี๋ยวก็รอดูนะโครงดีมก็เป็นอีกคันนึงนะดีมที่เป็นท้องเลยท่อไม่ใช่ท่อหนูแล้วอันนี้ท่อหนูคือไม่ได้สปอนเซอร์ผมแต่ว่าท่อหนึ่งก็แบบว่ามันรวมนู่นครับแต่ว่าอันนี้ก็ไปก่อนนู่นลืมกดไลค์ผมชอบกดไลค์ผมด้วยนู่นครับเดี๋ยวเข้ามาเก็บแบบพวกไล่ชุดภายในใหม่นู่นครับตอนนี้มันเป็นแค่เสื้อแล้วก็แคมแล้วก็ลูกเดี๋ยวเข้ามาเก็บพวกหลายๆอย่างนะผมข้างในผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับมันไล่เรือน
พวก สปริงวาล
สปริงวาหลายๆอย่างครับเหลือเยอะทุนโอเคเจอกันที่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ